โอละนอ นวลนวล
บางหัวหน้าบ่
เอาละฮันนี่ฟังตะปุติบทลาบุติดาหน่อยอ่อนมือนี่ฟังลำกอดจะขอกลับแรกเริ่มเดิมเท่าเก้ากันคนโบราณตะกี้ว่าตั้งแต่มีบุญจังแต่มนลำก่อนมาเสกกันทางนั้นว่าตาแม่หวักกับปะตาอดีทางสัวคนดื้อแอกจะกว่าปรับไอ้ไว้บ้างมังละทำเดี๋ยวนี้กายล่วงลำเขากายตั้งต่อไม่คนดื้อแม่ป้ากันลูกไหลเป็นปะตะไม่ออกปะหาแนวเล่นป้าเล่นมาตะไม่ไม่มีลำหนึ่งออกไปลำนำคำละพระเจ้าเฮานี่สั่งสอนหมอลำไล่กะแหลกหลอดเอาแต่บันมันดีหาเรื่องแม่เจ้าดังสัมมาปีบุญปันมายามบอกำลังเสียบางทางหมอลำพูดแต่งตอนนั้นดื้อนี่ละแสงแห้งบอลละประดิษฐ์คิดแก่มันแย่บอลไปนังเข้าสั่งพุ่นไล่สั่งอัตยากรรมดีปักคือรับกอดยาตมาคุยไก่ในเวลาสำเนียบะไปจะหูบอลจะหูว่าลำก่อนมีประโยชน์มากน้อยผู้หลายหน่อยสำใดกันลำนี้กะได้เอาแต่เรื่องธรรมะเป็นนักธรรมธรรมสอนศาสดาจอมเจ้าควรทำต่อทำดีทำชั่วภายนั้นดึงกะจังพอเพื่อเห็นอะไรสั่งสอนอันคำสอนพระเจ้าเป็นอมตะล้วนแต่ก่อนธรรมะทุกกะก็คือแม่สอนผู้สั่งสอนนักแท้จริงจะแลเห็นทางสวรรค์ท้องจอมปองโอลาผู้ขาละสมสันแบกต่อสันเฮสำใด เอาละกันละมือนี้